นิยายเสียงเรื่อง ศพ ตอน ที่แปด ดื่มเหล้าเลือด จู่ๆอาจารย์ก็พูดออกมาแล้วผมจะกล้าอืดอาดได้ยังไง ผมรีบเดินไปที่หน้าโต๊ะบูชาในทันที ตุบ เสียงหัวเข่าของผมกำลังกระทบลงกับพื้น เมื่ออาจารย์เห็นว่าผมคุกเข่าลงเขาก็รีบนำฟางสองสามเส้นที่นำมาจากตัวหุ่นออกมาถักกัน พอเสร็จแล้วเขาก็นำมันไปวางไว้ที่แท่นบูชา จากนั้นอาจารย์ก็ทำมือทำไม้แถมในปากก็ยังท่องอะไรบางอย่างออกมาอีก สองถึงสาม ประโยค เสร็จแล้วก็เผายันสามแผ่นนั้นทิ้งไป และทันใดนั้นลมที่หนาวเย็นก็พัดรุนแรงยิ่งขึ้นกว่าเดิม บริเวณโดยรอบต่างก็ยิ่งเย็นยะเยือกขึ้นมาในทันที กระดาษเงินและกระดาษทองที่ได้โรยอยู่รอบๆนั้นมันก็ต่างปลิดปลิวล่องลอยขึ้นเต็มท้องฟ้า มองดูแล้วช่างชวนน่าสยองขวัญยิ่งนัก ไม่เพียงเท่านั้นในเวลานี้หุ่นฟางที่นอนอยู่บนโต๊ะบูชา ภายใต้สถานการณ์ที่ไม่มีการเตือนล่วงหน้า จู่ๆมันก็ลุกขึ้นยืน เมื่อผมเห็นว่าหุ่นฟางลุกขึ้นอย่างอัตโนมัติผมก็อดไม่ได้ที่จะตกใจ ด้านอาจารย์และเหล่าชินเองทั้งสองก็ต่างขมวดคิ้วพร้อมกับทำสีหน้าที่เคร่งเครียดเช่นกัน อาจารย์กระแอมอยู่ในลำคอจากนั้นก็พูดเสียงดังๆออกมาว่าเริ่มพิธี คำนับครั้งที่หนึ่ง จากนั้นผมก็เกาหัว แต่ในช่วงเวลาที่ผมกำลังนั่งบืออยู่นั้นตนเองก็ได้พบกับสิ่งที่ไม่คาดคิด มันกำลังได้ปรากฏขึ้น อยู่ๆหุ่นฟางที่อยู่บนแท่นบูชาดูเหมือนว่ามันจะขยับเล็กน้อย ในตอนแรกผมก็ยังคิดว่าตนเองนั้นตาฝาด จึงได้ลองมองดูอยู่อีก สองถึงสาม ครั้ง แต่ผลลัพธ์หลังจากที่อาจารย์พูดคำว่าคำนับครั้งที่สอง ทันใดนั้นผมก็พบว่าไอ้หุ่นฟางตัวนั้นมันได้ก้มลงเล็กน้อยจริงๆและในครั้งนี้มันยังหันหน้ามาทางผมอยู่ด้วย มันดูเหมือนกับตัวผมที่กำลังคำนับอยู่ยังไงอย่างนั้น เมื่ออาจารย์เห็นผมไม่ละสายตาไปจากหุ่นฟางเขาก็รู้สึกโมโหขึ้นมานิดหน่อย จึงได้หันมาด่าผม นี่ ยังนั่งเบื่ออยู่ทำไม ในใจผมก็กลับสั่นขึ้นมาในทันที คำพูดนี้ได้ช่วยดึงสติผมให้กลับมา หลังจากที่คำนับไปสองครั้ง ในเวลาต่อมาอาจารย์จึงตะโกนออกมาอีกครั้งหนึ่ง คำนับครั้งที่สาม ผมเองเลยทำตามที่บอกเช่นกัน และหุ่นฟางที่อยู่บนแท่นบูชาในวินาทีนั้นผมเห็นได้อย่างชัดๆว่ามันกำลังทำเหมือนกัน แม้ว่าจะรู้สึกแปลกใจอยู่บ้างแต่ผมก็มิได้กล่าวอะไรออกมา หลังจากที่คำนับกันสามครั้งอาจารย์ก็ได้พูดลากเสียงขึ้น อ่ะ ดื่มเหล้ามงคล สิ้นเสียงเขาก็เทเหล้าขาวลงในแก้วสีขาวที่วางอยู่บนแท่นบูชาทันที แต่นี่มันยังไม่จบ อาจารย์ยังอุ้มไก่ตัวใหญ่ที่กำลังดิ้นทุรนทุรายออกมา ไม่พูดอะไรทั้งนั้นเขาก็เฉือนคอมันเอาดื้อๆ เลือดสดๆไหลย้อยลงมาตามลำคอของไก่ สุดท้ายมันก็หยดติ่งๆลงไปในแก้วเหล้า หลังจากที่เลือดสดๆหยดลงไปแก้วเหล้าก็กลับกลายเป็นสีแดงในทันที อาจารย์ยังบอกให้ผมหยดเลือดของตนเองลงไปในแก้วนี้อีกด้วย เมื่อทำทุกอย่างเสร็จสิ้นอาจารย์ก็รำดาบอยู่อีกสองสามกระบวนท่า จากนั้นก็เผายันอีกหนึ่งใบและเริ่มพิธีดื่มเหล้ามงคล มีติงฝานเป็นคู่สมรส ด้วยหยดเลือดสาบานนี้ขอเทพลุยลิง โปรดลงมาเป็นสักขีพยาน หลังจากที่พูดจบยันที่อยู่ในมือของอาจารย์ก็มีเสียงดังตูมได้ดังออกมาทันใดนั้นมันก็มอดไหม้ขึ้นมาในทันที แต่ไฟที่เผาไหม้อยู่นี้ก็กลับกลายเป็นสีเขียวเข้ม หลังจากที่ยันถูกเผาไหม้เรียบร้อยแล้วอาจารย์ก็นำขี้เถ้าทั้งหมดของยันมาใส่ในเหล้าเลือด เมื่อทำพิธีนี้เสร็จเขาก็ใช้นิ้วคนอยู่อีก สองถึงสาม รอบ จากนั้นก็ส่งมันมาตรงหน้าของผม แล้วบอกว่าดื่มครึ่งหนึ่ง ผมรับแก้วเหล้าเลือดนั้นมา จากนั้นก็มองเลือดไก่และขี้เถ้าของยันที่ได้ลอยอยู่ข้างใน ผมรู้สึกไม่ค่อยอยากจะดื่มมันสักเท่าไหร่ ดังนั้นผมจึงเอามือมาปิดจมูกและเทมันเข้าไปในปาก ขณะที่ดื่มเหล้าเลือดไก่มันทั้งคาวทั้งฝาด หลังจากที่ดื่มเสร็จผมก็แทบจะอ้วกออกมาอยู่หลายครั้ง ส่วนเหล้าเลือดที่เหลืออยู่อีกครึ่งแก้วอาจารย์ราดมันลงไปบนตัวของหุ่นฟางจากนั้นก็โยนมันเข้าไปเผาในกองไฟทันที หลังจากที่เผาเสร็จผมก็รู้สึกเย็นวาบที่รอบๆตัว รู้สึกว่าเหมือนบรรยากาศโดยรอบมันกำลังมีคนจ้องมองมายังผมอยู่ แต่ผ่านไปเพียงแป๊บเดียวสายลมเย็นเยือกที่อยู่โดยรอบมันก็ค่อยๆหายไป ท่าทางของอาจารย์ผ่อนคลายลงมาก เห็นได้ชัดว่าเขาถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอก เสี่ยวฟาน แกลุกขึ้นได้ล่ะ เมื่อได้ยินอาจารย์พูดแบบนั้นผมเลยถามด้วยความสงสัยเล็กน้อย เออ อาจารย์เสร็จแล้วเหรอครับ อาจารย์พยักหน้าให้ผมเล็กน้อย เสร็จเรียบร้อย เมื่อได้ยินอาจารย์พูดคำนี้ผมเองก็รู้สึกงุนงงขึ้นมานิดหน่อย ไม่ได้บอกว่าแต่งงานกับผีหรือ นอกจากผมเห็นหุ่นฟางนั้นโน้มตัวลงแล้วผมยังไม่เห็นผีผู้หญิงเลยนะ ดังนั้นผมจึงนำสิ่งที่สงสัยทั้งหมดได้เอ่ยถามออกมา เมื่ออาจารย์ได้ยินสิ่งที่ผมพูดเขาก็เผยรอยยิ้มที่น่าขมขื่นออกมาเล็กน้อย บอกว่าไม่ใช่เพียงแค่ผมคนเดียวแม้แต่เขาเองก็ยังไม่เห็นเลย แล้วยังพูดอีกว่าทางที่ดีที่สุด ผมมองไม่เห็นเลยไปทั้งชีวิตมันจะยังดีเสียมากกว่า เมื่อพูดจบ เขาก็บอกให้ผมมาช่วยกันเก็บข้าวของแล้วรีบกลับบ้านกันเถอะ เมื่อผมเห็นว่าอาจารย์ไม่อยากคุยต่อผมเลยไม่ถามอะไรต่ออีกและก็ผ่านไปเพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นพวกเราก็เก็บของกันจนเสร็จ หลังจากหันไปมองหลุมศพที่อยู่รอบๆร่างกายของผมก็รู้สึกเย็นวาบขึ้นมาในทันที ผมไม่อยากจะอยู่ที่นี่อีกต่อไป จึงรีบเดินตามอาจารย์และเหล่าชิ้นออกไปจากที่นี้อย่างรวดเร็ว ระหว่างทางทุกคนทำตัวเงียบมาก ไม่มีใครพูดอะไรออกมาสักคน ตอนนั้นใจของผมสับสนวุ่นวายคิดอะไรโมัวซัวไปหมด ผมกำลังรู้สึกว่านอกจากพวกเราสามคนแล้วที่ด้านหลังมันยังมีคนอื่นอยู่อีก ส่วนทางด้านของอาจารย์ระหว่างทางเขาพูดคุยกับผมเพียงแค่สองสามประโยคเท่านั้น บอกว่าในช่วงนี้ห้ามผมดูวิดีโอหรือภาพที่ไม่ดีและยังต้องเว้นระยะห่างจากพวกผู้หญิงอีกด้วย บอกว่าถ้าผมทำเรื่องต้องห้ามพวกนี้ อาจจะทำให้เธอคนนั้นเกิดอารมณ์เสียขึ้นมาก็ได้ แม้ว่าอาจารย์จะพูดไม่ชัดเจนแต่เห็นได้ชัดว่าเขากำลังพูดถึงเรื่องของเมียผมที่มองไม่เห็นคนนั้นอยู่ แต่เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ลึกลับ แม้แต่ตอนนี้เองผมก็ยังไม่กล้าจะเชื่อเลย ตอนที่พวกเรากลับมาถึงร้าน เวลาก็ล่วงเลยมากว่าตีหนึ่งแล้ว อาจารย์บอกให้ผมรีบไปพักผ่อน บอกว่าเพื่อฟื้นฟูพลัง เพราะในคืนวันพรุ่งนี้ พวกเรายังจะต้องไปสู้กับผีสองสามีภรรยานั้นอีก หลังจากที่กล่าวจบ อาจารย์ก็เดินกลับไปในห้องของตนเอง แต่ในเวลานี้ อุณหภูมิภายในห้องกลับเย็นลงมาหลายองศา จู่ๆก็มีเสียงเคาะประตูดังมาจากด้านนอก เมื่อได้ยินเสียงนี้ ผมและอาจารย์ก็ต่างตกใจขึ้นมาในทันที ต่างคนก็ต่างหันไปจ้องมองที่ประตู พวกเรากำลังสงสัย ดึกดื่นขนาดนี้ ใครจะมานะ จากนั้นอาจารย์จึงตะโกนไปที่ประตู ใคร หลังจากที่สิ้นเสียง ด้านนอกก็ปรากฏเสียงของคนแก่ได้ดังขึ้น มาส่งข้าว ฉันมาส่งข้าว เมื่อได้ยินประโยคนี้ ผมก็งงขึ้นมาในทันที เดิมทีบ้านเราไม่เคยจะสั่งข้าว และอีกอย่างเวลานี้มันก็เป็นเวลาที่ดึกมากแล้ว แถมพวกเราเพิ่งกลับมาจากสุสานศพไร้ญาติอีก แต่กลับมีคนมาส่งข้าวเนี่ยนะ ไม่ว่าจะคิดยังไง มันก็ผิดปกติอยู่ดี ดังนั้นผมจึงตอบกลับไปในทันที บ้านเราไม่ได้สั่ง คุณมาส่งผิดที่แล้วล่ะ เมื่อพูดคำนี้เสียงดังออกไป เสียงคนแก่ที่อยู่ด้านนอกก็ตะโกนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ถูกแล้ว ที่นี่นะถูกแล้ว ยายตามมาตลอดทาง ข่าวนี้มาส่งที่นี่ ยายแค่อยากขอให้จุดธูปให้ มันก็เท่านั้นเอง เมื่อได้ยินประโยคนี้ สีหน้าของผมก็แปลเปลี่ยนไป และตามมาด้วยเสียงที่ดังปัง พวกเราเพิ่งกลับมาจากสุสานไร้ญาติ และเธอก็ตามมาตลอดทาง และยังต้องการให้จุดธูปให้อีก นี่ นี่มันยังไม่ชัดเจนอีกหรือ ว่าสิ่งที่ยืนอยู่ข้างนอกนั้น มันไม่ใช่คน ผมรู้สึกกลัวจนขนหัวลุก ใบหน้าต่างซีดเผือด อยากจะด่าให้เจ้าสิ่งที่อยู่ด้านนอกออกไป ไม่อย่างนั้นอาจจะต้องเจอกับโชคร้ายอีกเยอะแน่ แต่ในตอนนั้นอาจารย์กลับทำมือห้ามผมเอาไว้ก่อน ไหนๆยายก็มาแสดงความยินดี รออะไรอยู่ล่ะ ติงฝาน รีบไปหยิบธูปมาสิ ผมถึงกับกลืนน้ำลายอึกใหญ่ จากนั้นก็รีบไปหยิบธูปมาในทันที อาจารย์ถือมันขึ้นมาจุด จากนั้นก็ปักมันไว้ที่ด้านหน้าประตู หลังจากนั้นเขาก็พูดคุยกับคนแก่ที่อยู่ด้านนอก ขอบคุณสำหรับข่าวของยายมาก ขอโทษด้วยที่ไม่สามารถเปิดประตูต้อนรับได้ เชิญรออยู่ที่ประตูนะขอรับ ธูปนี้ได้จุดให้ยายแล้วนะครับ สิ้นเสียงจู่ๆด้านนอกก็มีเสียงหัวเราะได้ดังเข้ามา จากนั้นควันที่เคยลอยขึ้นก็กลับลอยต่ำลอดช่องประตูเข้าไป และธูปดอกนั้นก็ยังเผาไหม้อย่างรวดเร็วอีกด้วย ผ่านไปเพียงแค่ครู่เดียว มือไม่เห็นการเคลื่อนไหวใดๆจากด้านนอกผมจึงเปิดประตูออกไป ก็พบว่า ด้านนอกไม่มีคนอยู่ แต่ที่ด้านหน้าประตูกลับมีข้าวกระสอบเล็กๆได้วางเอาไว้ ผมกำลังคิดว่าจะเปิดดูแต่กลับถูกอาจารย์ห้ามเอาไว้ก่อน อาจารย์บอกว่าเขาแค่ผ่านมา อาจจะเห็นเรื่องมงคลเลยผ่านเข้ามาก็เท่านั้น จึงบอกให้ผมกลับเข้าไปนอนในห้องและอย่าได้คิดมาก เมื่อได้ยินคำนี้สมองของผมก็มืดมนในทันทีเมียผีของผมผมก็ยังไม่เคยเห็นเลยสักครั้ง แต่กลับมีผียายแก่เข้ามาก่อนเนี่ยนะ ชีวิตหลังจากนี้คงจะไม่ได้อยู่อย่างสุขสบายเป็นแน่ จากนั้นอาจารย์ก็ถอนหายใจออกมาแล้วหันหลังเดินจากไปในทันที หลังจากที่อาจารย์จากไป ผมก็รีบเข้าไปนอนในห้องด้วยความหวั่นกลัว แต่หลังจากที่นอนหลับลึกลงไปนั้นผมก็ได้ฝันถึงเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่ง ภาพในฝันผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง เธอคนนั้นได้สวมชุดที่ทันสมัยเป็นอย่างมาก เธอยืนอยู่ที่หัวเตียงของผม พร้อมกับถือโทรศัพท์ของผมและกำลังเลื่อนดูอะไรสักอย่างอยู่ จากนั้นผมก็ได้ยินเสียงผู้หญิงเบาๆ อืม อืม ผู้หญิงเยอะอะไรขนาดนี้ ไอ้ผู้ชายกาก ไอ้ผู้ชายไร้น้ำยา ต้องลบ จะต้องลบมันออกไป <laughs> หลังตื่นจากความฝันมันก็เป็นเวลารุ่งเช้าพอดี ผมอดไม่ได้ที่จะหันไปมองทางหัวเตียง ก็พบเทค ผมอดไม่ได้ที่จะหันไปมองทางหัวเตียง พบว่าสิ่งที่ตนเองฝันมันเสมือนจริงเกินไป จนทำให้ผมรู้สึกกลัวขึ้นมานิดหน่อย เมื่อเห็นโทรศัพท์ตนเองที่หัวเตียง ผมก็รีบหยิบมันขึ้นมา พร้อมกับเปิดดู WeChat ตามปกติ แต่หลังจากที่เปิดดู WeChat ผมก็ต้องตกตะลึงในทันที พบว่าแชทที่อยู่ข้างในได้ถูกลบออกไปเกือบจนหมด เพื่อนของผมกว่าหลายร้อยคน ในตอนนี้กลับเหลือเพียงแค่หนึ่งร้อยคนเท่านั้น และทั้งหมดก็ยังคงเหลือเพียงแค่ผู้ชายอีกด้วย แม้แต่ป้าหลิวที่เป็นคนส่งอาหารกลางวันก็ยังถูกลบไปด้วยเลย ไม่เพียงเท่านั้น ชื่อผู้บันทึกความตายของผมบนโลกอินเทอร์เน็ต ก็ยังถูกเปลี่ยนเป็นผู้ชายกากฆ่าตัวตาย เมื่อเห็นสิ่งเหล่านี้ ในสมองของผมก็มีเสียงหึงระเบิดออกมา ผมตัวแข็งทื่อในทันที เมื่อคืนสิ่งที่ผมฝันนั้น มันไม่ใช่ความฝัน แต่เธอได้มาหาผมจริงๆ